น้องหิวน้ำ
นี่
แล้วว่าจะพาไปไหนไปใช้
ไปสกายวอล์ก
อ่า ไอ้แจ๊บที่พาไปใช้มันนี้
สิพาไปเบิ้งสกายวอล์ก
อ่ะ
ที่แบบมีสเต็ปรูปทรง แล้วมีบันไดเลื่อนด้วย
ฮะ
ดู ดูความอลังการ
ใช่
ความยิ่งใหญ่ ไปดูนะไปดูนะ
อยู่ใส่
แล้วไปดู เอ้า แล้วนี่มันเพิ่นปิดไว้เด้
อ๋อถ้าถ้าถ้ากลางกลางวันเขาจะปิดเหรอหรือว่าเขาปิด
ใช้ได้อยู่ไหมใช้ได้อยู่ไหมไปดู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 
อ๋อนี่เขามีเวลาบอกด้วยใช่ไหมเขามีเวลาบอกด้วยว่าปิดปิดยังไงอะเปิดตอนไหนปิดยังไงอ๋อ อ้าว แล้วทำไมเขาขึ้นได้อ่ะ
ก็สำหรับขึ้นแต่สำหรับลงห้ามลงประมาณนี้
อ๋อ แต่ว่ามันเป็นทางสำหรับขึ้นใช่ไหม
สำหรับขึ้น
อ๋อนี่ อ๋อให้จำคิดเองก่อน
ไปเบิ่งยังไปเบิ่งบ่เห็นมันยาวเห็นคอยเห็นแล้วมันยาวยัง
นี่คืออะไรนี่คืออะไรหมอแจ๊ค
นี่ไงนี่ไง
ใส
นี่คืออะไรนี่
เห็นไหม นี่คืออะไรรู้ไหมทำไมต้องทำสีนี้
ไม่รู้
เห็นไหมเป็นตะปุ่มตะป่ำ
หนึ่งคือพื้นที่ต่างระดับ
เห็นตะปุ่มตะป่ำไหม
สองคือสำหรับผู้พิการทางสายตา
เห็นไหมตะปุ่มตะป่ำนี่
อ๋อ
สัมผัสว่านี่คือพื้นที่ต่างระดับเด้อ
บอกได้เลยสัมผัสรู้ได้เลย นี่นี่ จะมีต่างระดับทุกจุดทุกจุด
นี่เรียนลงฝั่งขวาเริ่มมามีคนเดินมา
พื้นต่างระดับ
เฮ้ย นี่ โอ้ย
เฮ้ย
ฟาดยาวแท้
เป็นเด้อ้
โอ
เมาอ่ะ
ฟ้าเจ้า เอออันนี้มันเป็นมอขอบลุมนี่นะมันเป็นอย่างนี้ อันนี้นะ เป็น
เป็นอะไรเลือด
อันนี้เป็นอย่างปะ
งามบ่เป็นไง
ต้องไปถามหมอแจ๊บเด้อ
ว้าว
สงสัยอันไหนนะ
โอ้ยมีสองสเต็ปนะน้องดาวดูดิ
ฮะ
นู่นมีสองสเต็ป
อ๋อ
ตรงนี้แล้วก็ตรงนู้น
ถ้ายางเหรอ ฟ้าแค่แม่นยางนี่ คือคือแม่นไก่หน่อยเจ็บ
อืม เราไม่ต้องเดิน
อ๋อเขาเขา
เพราะว่าเพราะว่าตรงนี้เราคนคนเดินลงแล้วเราก็ต้องเดินขึ้นฝั่งนี้
คนมายืน คนมายืนแล้วกันอันนั้นเลยปะ
เสียงคนบอก
ฮะ
มีเสียงคนบอกนั่นน่ะคนไปหลีนั่นไงหมอแจ๊บ
ลีเซอร์อีละ
นะ
อยู่เซอร์
แจ๊บ
เนี่ย
ผมได้บอกนะ
ฟังนะ
อ๋อไอ้ไอ้แจ๊บ
นี่มีมีมีคนมาแอบพูดอยู่ตรงนี้ด้วย
อ๋อ เออไอ้แจ๊บเขาจะถามอันนี้
ว้า
เขาจะรู้ว่าอันนี้นะมันเป็นอย่างบ่
ถ้าฟ้อนภาษาบ้านเฮาก็สิอย่างแหละแต่พูดกันว่าภาษาใต้เป็นอย่าง
อ๋อ
แต่มันเหมือนอย่างธรรมดานะ เนาะพลาสติกตัวนี้นะ หรือว่าพลาสติกธรรมดาแม่
โอ้
แต่มันเลื่อนได้เด้เลื่อนได้
ทางแล้วมันเป็นมันเป็นเล็กเนาะเป็นเล็กบริอย่างนี่
ยางแต่เป็นยางที่คุณภาพดีแต่เป็นพลาสติกแหละแต่ผมพูดกันว่าเอิญ
เออก็
มันมีชื่อเรียกเด้ได้บูจักคือกัน
รูปในนี้ก็คือไม่ได้มีขี้ดินไม่ได้มีขี้ฝุ่นเลยเนาะ นี่ จ้าจ้า
ค่าหนาตัวเองที่สมมตินะ
ฮะ
ค่าหนาตัวเองด้วย
ไอ้ถามแน่ ไอ้ถามแน่น้องมาเห็นความสวยงามแบบนี้ถ้าวันหนึ่งเนาะ
ฮะ
มี เอฟ ซี มา support แล้วสิลืมไอ้โบอยู่บ่
บ่ลืมน้องที่บ่ลืมคนที่ support น้องมาบ่ลืมคนที่อ่า
บ่บ่ลืมบ่ วันหนึ่งอะจำคำว่าคำนี้เด้ออาจารย์สิถามเบิ่งเด้อ
โอเค บ่ลืมบุญคุณอยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่อ่า สำหรับคนที่ support เฮาตอนที่เฮายังบ่ฮู้บ่มีหยังทีนี้ ว้ายังไม่ทันสุดอยู่
เอาย่างลงมาดิ
ฮะ
ย่างลง
โอ้
ครับมาดิโอ้เป็นไงไกลบ่ไกลบ่
ว้า คอยสุดแสงตา
อ๋อ
ย่างไกลเลย
เมยทาละ
เอ้าเมื่อยย่างกับเมื่อยดิ
เมื่อกี้ทำอะไรยังเด้
เมยค่อยเห็นทางเมย <laughs> เออเห็นทางลงกับเมยละ
ทางลง เป็นเป็นการเป็นการลดแคลอรี่
อืม เป็นการเดินที่
อ่าเจ็บ
มันเป็นมีผลดีเด้
อันนี้น้ำมีแต่เล็กบอลลูนเป็นอันนั้นนี่
ไอ้ว่าเหมือนแบบเหมือน
วันนี้ให้พี่สอนน้อง
พลาสติกกระเบื้องนะ
ให้พี่สอนน้องมาเที่ยวอย่างนี้เวลาอย่างนี้เราได้รับได้รับรู้ถึงสิ่งใดและเห็นถึงสิ่งใดเจริญไหมสะดวกสบายไหม
อ่ะ ถามน้องเลย รู้สึกสะดวกสบายไหม
สะดวกสบายมากๆ
รู้สึกว่าถึงความเจริญไหม
เจริญ
ถ้าถ้าเราได้มาแบบนี้เรารู้สึกอย่างนี้เราได้สัมผัสแบบนี้ เราอยากบอกอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยไหมเกี่ยวกับคนไทยบ้างไหม
โอ้โห ยังไงอ่ะ
ไม่คิดจะขอบคุณเจ้าของบ้านเขาเลยเหรอ
อ่า ขอบคุณประเทศไทยขอบคุณคนไทยที่ทำให้หนูได้ไม่ได้เห็นอ่าสิ่งที่เจริญหูเจริญตาแบบนี้นะ สิ่งที่หนูไม่เคยเห็นก็คือหนูมาประเทศไทยคือหนูเห็นหมดเลย
อืมนี่แหละก็คือ
ขอบคุณที่ทำให้หนูได้เห็นทุกอย่างที่แบบ ไม่เคยเห็นอะว่าหนูก็เด็กบ้านนอกเนาะ
ก็ถือถือถือว่าเป็นอ่าเป็นสิ่งที่ เราไม่มีโอกาสได้สัมผัสแน่ๆถ้าเราไม่ได้อยู่ใกล้ๆประเทศไทยจริงๆเราก็ต้องขอบคุณตัวเองด้วยนะที่เกิด อย่างน้อยๆนะ เราไม่ได้เกิดเป็นคนไทยเราก็ได้เกิดใกล้ๆประเทศไทย แล้วเราก็ได้มีโอ่กาสได้มาสัมผัสได้มาเห็นภาพบรรยากาศต่างๆและความเจริญศรีวิไลแบบนี้เนาะ
ใช แบบ
เราก็พูดกันว่าในช่วงชีวิตของเรา บ้านเมืองเราจะมีโอกาสได้สัมผัสสิ่งเหล่านี้บ่เราพูดนะแต่เราได้สัมผัสแล้ว ด้วย เพิ่นยังเราได้รับอานิสงส์จาก พี่น้องคนไทยเพิ่นเนาะพอเพิ่นสร้างให้ ประเทศชาติบ้านเมืองเพิ่นให้ความเจริญศิวิไลแต่เฮาได้มาสัมผัสได้มารับรู้ได้มาเบิ่งมาชม
อืม
เปิดหูเปิดตาเลยก็ได้บอกเรา
ดีใจมากๆพี่ๆที่ได้มาเห็น ความเจริญของเมืองไทยของประเทศไทย
อืม
หนูดีใจมากที่หนูได้มาวันนี้มีความสุขที่อยู่ประเทศไทยคือแบบการเดินทางเอ่ยอะไรเอ่ยคือสะดวกสบายไปหมดเลย
มีความสุขไหม อืม ดูนะไม่ใช่ว่า เพิ่นนึกเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้น้องล่ะ เพิ่นเฮ็ดทุกอย่างเนี่ยเป็นสเต็ปเป็นสไตล์แบบ คือจริงๆเฮ็ดตรงไปได้บ่ตรงไปได้นะ แต่มันยังคือเฮ็ดแบบนี้
โอ้เขาคือโบเฮ็ดตกไปอ่ะ
อ้าวนอกจากความมั่นคงแข็งแรงแล้วยังต้องมีความสวยงาม มีการออกแบบอันนี้ความคิดไอเดียของคนไทยสุดยอดเป็นเลิศ
อ๋ออันอันนี้เลย นี่ อันนี้นะ
อันใด
เขาก็เฮ็ดอันนี้มาแบบนี้อ่ะ
อันนี้น้ำ
อันนี้นะ
ถ้าเกิดมีน้ำมีอะไรมันก็จะลงตรงนี้ไง
อ๋อถ้ามีฝนตกมาก็คือน้ำลงมานี้
อืม แมน ฝนสาดอะไรมาก็ไหลลงตรงนี้เห็นป่ะ
โอ้
ช่องน้ำ
อ้าว ถ้าน้ำถ้าน้ำมันไหลลงนี่แล้วมันจะไปตกอยู่เชียว
จะมีท่อ
ฮะ
มันจะมีท่อข้างข้างล่างข้างล่างจะมีท่อเป็นท่อหมดเลย ท่อ
อ๋อ
ท่อระบายน้ำ
โอ้
นี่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 โอ้โห
เข้าเดินทางเลย
มาน้องมาดูนี่มาน้องมาดูนี่มาดูนี่มาดูนี่ เห็นไหมความรอบคอบ
อ๋อ
ตู้ดับเพลิง อันนี้คืออ่าความรอบคอบของเพิ่นคือแบบการออกแบบยังบ่พอเด้เพิ่นจะต้อง อ่าฮู้อีกว่าความปลอดภัยอยู่ตรงไหน เนาะ
ใช่อันนี้คือหนูเห็นทุกที่เลยที่หนูไปอ่ะ
นี่คือความปลอดภัยนะ
โอ้
การสร้างสถานที่แบบนี้สิ่งใหญ่ๆแบบนี้มันก็ต้องมีความปลอดภัยไว้ด้วย
หนูก็ว่า
ไม่แค่ความสวยงามไม่ได้แค่ว่าความสวยงามความ อลังการเฉยๆไม่ใช่ทุกอย่างต้องครบถ้วนความปลอดภัยความสะดวกสบายความสวยงามครบพร้อมอยู่ตรงนี้เลย
หนูก็ว่าแหละว่าหนูไปที่หนูไปที่ไหนก็เห็นแบบอันเนี้ยเยอะมากทุกที่ทุกที่ที่หนูไปคือจะมีอ่าตู้ดับเพลิง
เห็น
แบบ เขากันกันกันไฟไหม้หรือว่าอะไรอย่างนี้
ก็คือเป็นการอ่า safe เรียกว่า safety เพื่อ ออกแบบเพื่ออัคคีภัย ว่าจะเกิดเหตุเพลิงไหม้นะ
อ๋อ
ต้องถามต้องถามน้องดาว อ้ายมีคำถามเชื่อว่าคนลาวหลายๆคนยังบ่ฮู้ ว่าสิ่งนี้คืออิหยัง อันนี้คืออิหยังฮู้บ่นี่
ตู้ดับเพลิง
บ่สีขาวๆนี่คือหยัง
ท้อ
ฮะ
ท้อ
ท่ออิหยัง
บูฮู้คือกัน
อ่าเห็นบ่ท่ออิหยัง
พ่อก็ยังบูฮู้ท้ออ่า
ท่อ ท่อมันคือสิสามารถแบบว่าเก็บไว้แบบนี้ได้ อ่า ท่ออิหยัง
ท่อน้ำบ่
ฮะ
ท่อน้ำบ่
ไอ้ถามว่าท่ออิหยังให้ตอบมาเลยว่าท่ออิหยัง คือเวลาเกิดอ่าเกิดเสือเสือเพลิงทั้งทางบ้านเฮาแม่นบ่
อ๋อตู้น้ำที่อ่าเอาไว้ดับไฟ หรือ สายสายยาง
สายยางสายยางไม่ใช่สายยางมันพับไม่ได้แบบนี้
<laughs> อ้าว บอกตี้คอยกับฮูเนาะ
อันนี้คือสายน้ำนั่นแหละน้องเข้าใจถูกแล้วคือตอนแรกน้องก็ไม่รู้เนาะ
อ้าว แล้วยังไง
คือหลายๆคนยังไม่รู้อ้าว
ใช่
หลายหลายๆคนอ่ะที่ที่ว่ามาเฮ็ดงานอยู่ไทยอ่ะเขาเขาเจ้าที่บ่ศึกษาเนาะบ่คือเวลาเวลาเขาไปรีวิวถังดับเพลิงหรือว่าไปรีวิวหยังก็แล้วแต่เขาบอกว่าเมืองไทยน่ะบ่มีถังดับเพลิงดอกขนาดเขาอยู่ไทยมาหลายปีหลายเดือนยังยังบ่เห็นเพิ่นว่าจริงๆเขาบ่ฮู้จริงเขาบ่ฮู้อันนี้คือคนไทยนี่
อ๋อ
เวลาเขาสร้างอิหยังเขาเฮ็ดหยังนี่เขาจะสร้างแบบว่า ให้พื้นที่มันเล็กที่สุด แล้วก็ใช้งานได้แบบยิ่งใหญ่อลังการ
อืม
นี่เห็นบอกเห็นบอกเขาสามารถใช้พื้นที่เล็กน้อยเก็บสายยาง
ถือว่า
เก็บสายยาง เก็บสายอ่าสายฉีดน้ำนะ
สุดยอดการผลิตเลยนี่เนาะ
อ๋อสุดยอดเลย
แมน
สุดยอดการผลิตเลยนี่
นะนี่แหละแนะนำบอกคนบ้านเฮาให้ฮู้แน่เนาะเพราะว่า
อ๋อ
มีคนลาวหลายๆคนยังบ่ฮู้ว่าสิ่งนี้คือถังดับเพลิงกับสายน้ำเนาะแนะนำให้เพิ่นฮู้แหน่ให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
แนะนำแบบใดแบบนี้
ก็ อันนี้พี่น้อง
เออ อ่าอันนี้พี่น้องอันนี้แมนตู้ดับเพลิงของประเทศไทยเพิ่นเนาะ อ่า ตู้ดับเพลิงกับอ่าสายฉีดน้ำ
นะสำหรับผู้ใดที่บ่ฮู้
แม่สำหรับผู้ใดที่บ่ฮู้อันนี้คือตู้ดับเพลิงมันสิมีอ่ะมีตลอดมีอันทุกที่ทุกหม่องแม่นบ่
อันนี้ อันนี้บ่แม่นตู้ดับเพลิง อันนี้
เออเป็น
ตู้เกะเก็บตู้เราเก็บถังดับเพลิง
ตู้เก็บ แม่ ตู้ตู้เก็บถังดับเพลิงกับอ่าสายยางเนาะที่สายน้ำที่เอาไว้อั่นดับไฟกระแสไฟ
แม่น สายยาง ดับไฟเวลาเวลาเกิด เวลาเกิดเพลิงไหม้เนาะ
แม่น โอ้ ข่อยกับบ่ฮู้คือกันเนาะบ่ฮู้มื้อนี้
มา
<laughs> ไป
ครับ
ไปถือว่าสุดยอดแล้ว
อ่า
โอเค
ทำ
ถือว่าถือว่าถือว่าเราเดินมาจากตรงนู้นแล้วพาพา เอฟ ซี มาดูแล้วก็เหมือนกับพาน้องมาดูหลายสิ่งหลายอย่างตรงนี้ก็ถือว่า ทั้งได้ความรู้เนาะได้ความเพลิดเพลินเจริญตาอะไรครับ อ่าได้ชื่นชมความสวยงามความเจริญของสิ่งไรถือว่าไลฟ์ เอฟ ซี ก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถือยาวเติบแล้วเอาว่าเรายาวเติบแล้วก็ถือว่า อ่าฝากติดตามน้องแน่ทุกคนเนาะก็ให้กำลังใจน้องแน่คอมเมนต์อ่าที่ชมต่างๆเนาะถือว่าน้องดาวสาวลาวเนาะ
เฮ้ยบ่แม่นน้องดาวสาวสวรรค์ช่อง
แม่นบอก ช่องไฟ น้องดาวสาวสวรรค์อ๋อ
แม่นช่องน้องดาวสาวสวรรค์เด้อ
ก็ฝากติดตามให้กำลังใจน้องนะครับน้องสำหรับคลิปนี้มาจัด รายการน้องดาวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะ
ม
บ๊ายบาย